สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ กับแพท
และเรด้า
กับ Tamago ตะลอนทัวร์
ตะลอนทัวร์
กินเที่ยวแชร์ชอบเราเชี่ยวมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะล้า
เย
น
้ ซึ่งรีสอร์ทของเรานะคะ ชื่อว่าธันดารา เป็นรีสอร์ทใหม่ล่าสุดของที่นี่เลยค่ะ และที่นี่นะคะมีสระส่วนตัวนะคะ
ใช่
ที่เราสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ห้องของเรามีความพิเศษมากกว่านั้นค่ะพี่ด้า
ค่ะ ยังไงคะ
ห้องของเรานะคะมีพูลวิลล่าส่วนตัวด้วยค่ะ
น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย งั้นพูลวิลล่าส่วนตัวจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลย พี่ด้าว่ายน้ำยังไม่เหนื่อยเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้แพทจะพาไปหาหาดลับในเกาะล้านกัน
ฮะ
ใช่เกาะล้านมีหาดลับด้วย
โอ้ เกาะล้านมีหาดลับด้วย อยากเห็นแล้วอยู่ตรงไหน
ไป ไปกันเถอะไปว่ายน้ำไปเลย
โอ้ เหนื่อยแล้วอ่ะ ขอขอบคุณธันดาราเกาะล้าน นี่ไงหาดตายาย เราถึงแล้วไหนอ่ะเกาะลับอ่าหาดลับอะไรของแพทที่แพทบอกจะพามาไม่เห็นมีเลย
หาดลับก็แปลว่าคนเขาไม่รู้ไงพี่ด้า
หรอ
ใช่มันอยู่ตรงโขดหินเนี่ยหลังโขดหินเนี่ย
อะไรนะ
หลังโขดหินเนี่ยมันมีมันมีอยู่
อ๋อมันอยู่ตรงโขดหินเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ
เนี่ยเดี๋ยวเราไป้ดูกันดีกว่าว่าหลังโขดหินมีอะไร
ไปตามแพทกันไปเถอะทุกคนมามาเท่าไหร่
ไม่มีใครรู้แพทรู้อยู่คนเดียว
เหรอโอ้ยลึกลับเนาะ
ใช่ นี่ไงพี่ด้าหาดลับของแพท
อ้าวไหนบอกว่าหาดลับไงทำไมคนมาเยอะกันจัง มีตั้งสองสามสี่ห้าคน
อ้าวอ้าว
<laughs>
หาดลับของแพท
เอาเป็นว่าหาดตรงเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นหาดลับตาคนนะคนน่าจะรู้น้อยเพราะว่ามันต้องข้ามโขดหินที่เราข้ามมาเมื่อกี้อ่ะ จากปกติจากฝั่งนู้นอ่ะที่จะดูแบบว่าคนมาเยอะอยู่อ่ะพอมาฝั่งนี้ปุ๊บคนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนหาดส่วนตัวไป
ใช่ เขามีริมตรงนู้นด้วยนะริมโขดตรงนู้นด้วย
ไปเดินไปดูกัน
โอเคหลังจากที่เราไปเดินหาหาดลับตาคนมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าค่ะรับรองคราวนี้เนี่ยไม่พลาดแน่นอน
อืม ใช่แต่เดี๋ยวตอนนี้เราสองคนขอเปลี่ยนกางเกงก่อนเพราะว่าตอนนี้เปียกไปหมดแล้วนะจ๊ะไปเจอกันอีกทีร้านอาหารเลยไป
อืม พี่ด้านี่มันน่ารักดีอ่ะเราเข้าไปดูไหม
เดี๋ยวต่อคิวก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสั่ง น้ำกัน
แล้วร้านที่พายพาทุกคนมากินอาหารเย็นในวันนี้นะคะก็คือครัวเฉลียงลมซึ่งที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีที่สุดในเกาะล้านเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นข้างนอกนะคะว่าสวยแล้วข้างในสวยกว่าอีกค่ะ
อืม ใช่งั้นไปไปกินข้าวกัน
ไป
หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็อย่างที่เห็นค่ะ
อาหารก็มาแล้วหิว่มากพี่ด้า
ใช นี่ก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยค่ะ เป็นกุ้งผัดพริกเกลือ แล้วก็ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ
อืม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ
ค่ะ
ปลากระพงทอดโบราณและจอปูทอดค่ะ
อืม ใช่งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย
โอเค
ขออนุญาต
อ่ะ ระหว่างที่พี่ด้าตักแพทจะชิมแล้วนะคะ
ตักใส่ถ้วย ชิมเลยจ้ะ
นี่แพทจะชิมปูนิ่มปูนิ่มนะคะ
อืม
ปูนิ่มผัดพริกไทยดำน่ากินมากๆเดี๋ยวใส่หอมแดงด้วย
ใช่ อืมโหยเข้มข้นมากเลยกินกับข้าวพอดีนะเนี่ย อันนี้เป็นต้มยำทะเลเนาะ
ของมากับข้าวเดี๋ยวแพทชิมบ้างอืมอร่อยอ่ะเข้มข้นหอมพริกไทยดำมากเลยค่ะ
ลมก็จะแรงๆหน่อยนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละบรรยากาศริมทะเลอากาศก็จะแบบชิลมากเลย
อืมอาหารก็อร่อยเนาะจานนี้เด็ดจริงต้องสั่งต้องสั่งนี่ไง
อืม
นี่อืมนี่เดี๋ยวแพทชิมกุ้งมากดีกว่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
จะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่มาก
อืม อย่าลีลาเอาไปเร็วๆ
<laughs> โอเคโอเคโอเคพี่ได้หิวพี่ได้หิว
โห ตัวใหญ่จริงด้วย อันนี้คือแบบ เป็นกุ้งแบบ
นี่นี่นี่ <laughs> beauty
<laughs> รีวิว
beauty blogger beauty blogger กับอาหาร
ก็จะใช้เวลาแกะนานหน่อยนะ
อืม
ว้าว
แพทแกะเสร็จก่อน
ต้องแพทได้ก่อนอ่ะ
แพทแกะเสร็จก่อน
แพทได้ก่อนแพทก็ต้องแกะเสร็จก่อนดิ
เออจริงด้วยเนาะ
เออ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปเกาะล้านที่เราพามาเที่ยวกันในวันนี้สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel Tamago Free Magazine ค่ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือช่อง ID Station บน TrueID ค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งทางแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และกล่อง TrueID ที วี ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ เราจะทิ้งไปด้วยภาพสวยๆของการร้านอันนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย
เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วย
อ่า
จับนิดนึง
อ่าโอ้โห จังหวะดี จังหวะดี อ่า